เฮ้ย ป้า ป้าทำอะไรอ่ะ ทำไมป้าเทผักไปทั้งกระมังแบบนั้นล่ะ
อ้าว ก็ป้ายเธอเขียนอยู่นี่ว่าขนมจีนผักไม่อั้น แล้วฉันก็ซื้อขนมจีนเธอไปแล้ว ฉันจะเอาผักไปเท่าไหร่ มันก็เรื่องของฉัน ฉันไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยผักเยอะเลย
โอ้ย
อันนี้กำเท่าไหร่เหรอครับแม่ค้า
10 บาทจ้ะ
10 บาทเหรอครับ ร้านนู้นขายแค่5 บาทเอง
อันนั้นก็ถุงละ10 บาทจ้ะ
อ๋อครับ
ไม่เอาเหรอจ๊ะ
ผมขอไปดูร้านนู้นก่อนนะครับ เขาน่าจะขายถูกกว่านี้
เอ้า ขายถูกกว่าเหรอ ร้านไหนจะขายถูกกว่าฉันได้ยังไง ผักมันก็ราคานี้ทั้งนั้น
ว้า
อ้าวฝน
ผักที่ฉันสั่งไว้อะได้หรือยัง
เตรียมไว้แล้ว นี่ ฉันมีแถมให้ด้วย พิเศษเฉพาะลูกค้าประจำอย่างเธอ
ขอบใจจ้ะ แล้วเป็นไงบ้าง วันนี้ขายดีไหม
ขายไม่ดีเลยจ้ะ วันนี้ลูกค้าหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
อ้าวเหรอ
เหมือนว่าจะมีร้านผักมาเปิดใหม่ละมั้ง ลูกค้าบอกว่าขายถูกด้วย
อ๋อ ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน รู้สึกว่าน่าจะชื่อร้านป้าจุ๋มอะไรเนี่ยแหละมั้ง
หึ ป้าจุ๋มเหรอ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินชื่อเลย ฉันว่า ฉันต้องไปดูหน่อยแล้ว
เฮ้ย งั้นฉันไปด้วยนะ
อืม ไป
5 บาทจะ5 บาท เลือกเลยเลือกเลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะลูก
ครับ อันนี้ก็5 บาทเหรอครับ
5 บาทลูก ขายไม่แพง
ร้านป้านี่สุดยอดมากเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอร้านผักร้านไหนขายถูกเท่านี้มาก่อนเลย
อ่ะแน่นอน ป้ากล้าการันตีเลย ว่าร้านป้าขายถูกสุดในแถวนี้ ไม่มีใครสู้ป้าได้
ครับ งั้นผมเอานี่2 กรัมครับป้า
ได้เลยได้เลย
ก็อันนี้อย่างละถุง
ครับ ป้าใส่ถุงให้
ผมเอานี้ด้วยครับ
ได้ลูกได้ เดี๋ยวป้าใส่ถุงให้นะ
ครับ
ขอบใจจ้า หูย พัน หูยกำไรเต็มเต็มไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท อีกหน่อยคงได้เป็นเศรษฐีนีแน่
โห ป้าเขาขายถูกขนาดนั้นไปรับผักมาจากที่ไหนเนี่ยไม่ได้รับมาจากที่เดียวกับเธอหรอวะ
ฉันว่าไม่น่าใช่นะ รับผักมาจากไหน ก็ไม่น่าขายถูกได้ขนาดนี้ ฉันว่า มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
เหลืออีกไม่กี่ถุงแล้ว เดี๋ยวก็หมดแล้ว เลือกเลยจ้าเลือกเลยร้านผักป้าจุ๋มเป็นร้านที่ขายถูกที่สุดในประเทศไทยเลยถุงละ5 บาทเองจ้า
โห โหระพานี่ดูดีนะคะคุณ
ครับ เฮ้ยหนอน ป้าทำไมมันมีแต่หนอนทั้งนั้นเลยเนี่ย
อะไรนะ
จริงด้วยหนอนยัวเยียเต็มถุงไปหมดเลยอะป้า
ถุงนี้ก็มีอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย ฉันว่าฉันหยิบแต่ของใหม่ๆมาแล้วนะมีหนอนได้ยังไง
นี่ป้าเอาของเก่ามาขายพวกเราเหรอ
เออ ไม่ใช่นะจ๊ะ
ไม่ใช่ได้ยังไง ขายถูกแต่ของไม่มีคุณภาพแบบนี้ ผมก็ไม่ซื้อหรอกนะ
พนมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพนม
สรุปว่ายังไงเนี่ยป้า สรุปว่าป้าเอาของที่ต้องโละทิ้งมาขายให้พวกเราใช่ไหม
คิดว่าขายถูกแล้วจะขายอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะพวกหนูฟังป้าก่อนสิ
จะให้พวกหนูฟังอะไรอีก หลักฐานก็เห็นอยู่คาตาเนี่ย
เออ คือว่า ผักพวกนี้มัน
มันทำไมป้า ถ้าป้าไม่ยอมรับผิดฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเจ้าของที่นะ
ถ้าเจ้าของที่รู้เข้า ป้าได้ไม่มีที่ทำกินแน่
เออ พวกหนูอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าของที่นะคือว่า ผักพวกนี้ไม่ใช่ของป้าหรอก
อะไรนะป้า
ถ้าไม่ใช่ของป้าเราผักพวกนี้เป็นของใคร
เออ คือว่า
ทำไมไม่บอกไปล่ะคะ ว่าป้าไปเอาของคนอื่นเขามา
แม่ค้าขายขนมจีน
แผนของเธอนี่ได้ผลดีจริงๆเลยนะลูกหมู
ฮะ แผน พวกเธอมีแผนอะไรกัน
ลูกหมู
อ้าวว่าฝน ทำไมวันนี้เธอมาเร็วล่ะ ขายหมดแล้วเหรอ เอ้า ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ฉันไม่ได้ขายหมดหรอก ขายไม่ออกเลยต่างหาก
อ๋อ ก็งี้แหละเนาะ เศรษฐกิจช่วงนี้มันก็เป็นแบบนี้แหละ
แหม แกก็พูดได้สิ ดูสิ ร้านแกขายดีจนผักหมดเกลี้ยงเลย
แล้วเธอรู้ได้ยังไง ว่าผักฉันหมดเพราะขายดี
เอ้า แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นเพราะขายดี แล้วเป็นเพราะอะไรล่ะ
ก็ป้าจุ๋มนะสิ เขาเอาผักฉันไปหมดเลย
ป้าจุ๋มเหรอ
ใช่ ฉันดันไปติดป้ายว่าขนมจีนผักไม่อั้น แล้วป้าจุ๋มเขาก็มาซื้อขนมจีนฉันชุดหนึ่ง แล้วก็เอาผักฉันไปหมดเลย
ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยฝน
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่อะไร พวกเธอมีอะไรงั้นเหรอ
เธอคงยังไม่รู้สินะลูกหมู ว่าป้าจุ๋มเขาเอาผักของเธอไปขายต่อ
ฮะ จริงเหรอ
จริงสิ แถมเอามาขายตัดราคาจนเจ้าอื่นขายไม่ออกกันหมดเลย
หืมป้าจุ๋มนะป้าจุ๋ม เอาผักฉันไปยังไม่พอ แถมยังทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีก
แล้วเราจะเอายังไงดีล่ะ ปล่อยไว้แบบนี้ ร้านฉันกับเธอเจ๊งแน่
ฉันนึกออกแล้ว ว่าเธอมีผักที่ต้องโละทิ้งอยู่ไหม
ก็ มีนะ เธอจะเอาไปทำอะไรเหรอ
ก็เอามาแก้เผ็ดป้าจุ๋มไง
คือ ป้าอธิบายได้นะ
ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วค่ะป้า
ร้านแถวนี้เขารู้วีรกรรมของป้าหมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อย คนแถวนี้เขาก็จะรู้กันหมด แล้วก็ไม่มีใครเขาอยากอุดหนุนป้าแล้วล่ะค่ะ
ถึงตอนแรกป้าจะคิดว่าได้กำไรง่าย แต่ถ้าได้มาจากการเอาเปรียบขี้โกง มันก็อยู่ไม่นานหรอกค่ะ
ป้าขอโทษอย่าเอาเรื่องป้าเลยนะป้าขอร้องล่ะ
ไม่เอาเรื่องไม่ได้หรอกค่ะป้า ไม่อย่างนั้นป้าก็จะไม่เข็ดแล้วก็ไปทำแบบนี้อีก พวกเราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้าของที่ แล้วให้เขาตัดสินว่าจะลงโทษป้ายังไง
ฟ้องเจ้าของที่ ถ้าเรื่องนี้ถึงเจ้าของที่ฉันก็ไม่ได้ขายของตรงนี้แล้วสิ อยู่ดีไม่ว่าดีเลยฉันหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆ
นี่แหละนะ คนที่คิดจะคดโกง เอาเปรียบสังคม อย่าคิดว่าตัวเองเป็นคนฉลาด หัวหมอ เพราะสุดท้ายจะได้รู้ว่า มันคือการสิ้นคิด ที่จะตัดอนาคตของตัวเอง
รีบวิ่งไปไหนของเขา เงินฉันหายไปหมดเลย นี่แกขโมยเงินฉันเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยค่ะมีคนขโมยเงินฉันไป แถวตลาด CVM นะคะค่ะรีบมานะคะค่ะ
มาแล้ว
เปล่านะคะฉันไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้นค่ะฉันไม่ได้ขโมยจริงๆค่ะฉันไม่ได้ขโมย
นี่พวกฉันเอง
เอ้า ฉันก็นึกว่าใครตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนจับได้ซะแล้ว
แล้วเป็นไงล่ะได้มาเปล่า
ระดับฉันต้องได้อยู่แล้ว นี่
โห เยอะมากเลยนะเนี่ยฉันไม่คิดเลยนะว่าจะเยอะขนาดนี้
แต่ก็ดีแล้วแหละยิ่งพวกเราเอามาได้เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
นั่นไงคะ มันอยู่นั่นกับคุณตำรวจจับมาเลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไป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  เงินร่วงช่วยกันเก็บก่อน
หยุดเลยนะ
นี่แกทำเป็นขบวนการเลยเหรอไอ้พวกแก๊งมิจฉาชีพ
คือ
จับมันไปให้หมดเลยนะคะคุณตำรวจ พวกนี้มันขโมยเงินฉันไปค่ะ
ครับ
คุณตำรวจคะพวกเราไม่ใช่แก๊งมิจฉาชีพค่ะ
แหมมีหน้ามาพูดหลักฐานก็เห็นอยู่ทนโทษ
ก็ไม่ใช่จริงๆนี่คะพวกเราก็แค่อยากจะมาเอาคืนป้า
อะไรเอาคืนอะไรของแก
ก็เอาคืนป้าที่ป้าโกงทุเรียนพวกเรายังไงล่ะ
ฉันมาแล้ว
อ้าวเธอซื้ออะไรมาวะกล่องเหมือนกันเลย
ฉันซื้อทุเรียนมาน่ะ ฉันซื้อมาชนกับแกเหรอเนี่ย
ใช่ฉันก็ซื้อทุเรียนมา
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกแค่2 ลูกเองพวกเรากินหมดอยู่แล้ว มา เดี๋ยวฉันปลอกให้
เอ๊ะ ทำไม เนื้อทุเรียนมันแปลกๆล่ะ นี่มันมะม่วงนี่ ฝนแกโดนหลอกขายมาปะเนี่ย
แต่ตอนฉันซื้อฉันเลือกเองกับมือเลยนะ
แต่พวกแกก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันไม่ใช่หรอ ว่าแกเปิดดูสิ
อืม
ของฉันเป็นส้มโออะ
สรุปว่าร้านนี้ไม่มีทุเรียนจริงสักลูกเลยเหรอเนี่ย
ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแม่ค้าสมัยนี้หิวเงินกันมากหรือไง
นั่นสิ
แล้วพวกแกสองคนไปซื้อทุเรียนจากร้านไหนมาเนี่ย
ร้านประจุ
ร้านป้าจุ๋ม
แสดงว่า เขาจงใจหลอกพวกเธอสองคนแน่ๆงั้นเราไปดูให้เห็นกับตากัน
ไปฝน ฝนถ่ายคลิปไว้เร็ว แสดงว่าป้าเขาไม่ได้ทำแค่กับพวกเราสองคนเขาทำกับลูกค้าทุกคนเลย
หืมกล้าทำแบบนี้ต้องโดนฉันด่าสักแมตช์
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ฉันรู้นะว่าเธอโกรธแต่ถ้าเข้าไปตอนนี้เราก็ได้แค่ด่านะ
แล้วแกจะทำยังไงล่ะ
ไม่ต้องห่วง ฉันมีวิธีที่จะทำให้เราสะใจกว่านี้
ส้มโอกับมะม่วงก็ลูกละแค่ไม่กี่บาท แต่เราเอามาขายแทนทุเรียนได้ลูกละตั้ง500-600กำไรเห็นเห็น <laughs> ส้มโอจ้าอุ้ย ทุเรียนจ้าขายถูกถูกไม่แพงจ้า กรอบนอกนุ่มในหมอนทองก้านยาวก็มีนะจ๊ะ ตายแล้ว ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย แล้วฉันจะแก้ตัวยังไงล่ะ
ไม่ต้องแก้ตัวอะไรแล้วล่ะครับ คลิปชัดเจนขนาดนี้ ป้าคงไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแล้วล่ะครับ
แหมคุณตำรวจ จะทุเรียน ส้มโอ หรือมะม่วง มันก็ผลไม้เหมือนกันแหละค่ะ กินอันไหนมันก็เหมือนกันละเนาะ
แหมป้า ยังจะกล้าแถอีก
ที่พวกเราทำกับป้าแบบนี้ ก็เพราะว่าป้าทำกับพวกเราก่อนนั่นแหละ
ทำดีมันทำยากขนาดนั้นเลยเหรอคะป้า ก็แค่ค้าขายด้วยความสุจริตเนี่ย มันไม่ดีกว่าเหรอคะ ทำไมต้องมาโกง มาหลอกคนอื่นเขาด้วย
เออ ก็ป้า อยากรวยนี่
แล้วตอนนี้ป้าได้รวยสมใจไหมล่ะคะ ก็ไม่รวย เรายังโดนจับอีก ทีนี้ลูกค้าที่ไหน เขาอยากจะซื้อของกับคนที่เคยโกงล่ะคะ
ครั้งหน้าป้าควรคิดให้เยอะกว่านี้นะคะ มองถึงผลระยะยาวด้วย ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
ป้าขอโทษ ป้าผิดไปแล้วจริงๆ อย่าจับป้าเข้าคุกเลยนะ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะป้า พวกเราต้องทำตามกฎหมาย ให้เป็นอุทาหรณ์กับคนอื่นๆ ทำผิดก็ต้องได้รับโทษค่ะ
ไปนอนทบทวนตัวเองในคุกก่อนนะป้า ออกมาแล้วค่อยหาอาชีพดีๆทำ
พวกหนู
เชิญครับ
ช่วยป้าด้วย คุณตำรวจคะ ป้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ปล่อยป้าเถอะค่ะ ป้าไม่อยากเข้าคุก
นี่แหละนะ คนที่ทำงานสุจริตทุกคน ล้วนเป็นคนที่มีเกียรติ และเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากนับถือ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน